อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 37 ผยอง แม้ว่าเจียวเผิงจะตัวเล็กทว่าแววตาเยือกเย็นเด็ดขาดและทรงพลังมาก เขาออกแรงง้างคันธนูล้ำค่าจนรูปทรงเสมือนพระจันทร์เต็มดวง บนสายธนูมีลูกศรโลหะเปล่งประกายเยือกเย็นหนึ่งด้าม เล็งไปยังลูกนกสามตัวนั้น ชริง แสงเย็นเส้นหนึ่งลอยออกไปเกิดเสียงดังหวีดหวิว ลมพายุทรงพลังราวกับวิญญาณร้องไห้พุ่งไปยังจื่อวิน เขาเล็งลูกนกตัวนี้เพราะมองดูแล้ววิเศษที่สุด ไม่นึกเลยว่ามันจะมีร่างกายเป็นสีม่วง ทั้งตัวเปล่งประกายเจิดจ้า เขาจึงอยากจะยิงให้มันบาดเจ็บจากนั้นก็จับตัวมัน เสียงครั้งดังขึ้นพร้อมกับเจ้าตัวเล็กที่กระโจนเข้าไป มือเล็กขาวดุจหิมะฟาดลงไปบนลูกศรโลหะทำให้มันสะเทือนจนปลิว ผู้คนต่างตกตะลึงเจ้าเด็กคนนี้รวดเร็วมาก เพียงกระโดดขึ้นสู่อากาศก็สามารถหยุดยั้งลูกศรที่มีอานุภาพรุนแรงปานนี้ได้ ยายท่านจึงโหดเหี้ยมได้เพียงนี้ ทำไมต้องทำร้ายพวกจื่อวิน สือห้าวโมโหในตาเบิกกว้าง หลบไป เจียวเผิงตวาดเสียงดังลั่นหน้านิ้วคิ้วขมวดแววตาดุดัน เล็งเป้าหมายไปยังเจ้าตัวเล็กใบหน้ามีรอยยิ้มเยือกเย็น เขาโหดเหี้ยมและแข็งแกร่งทำให้เอ๋อหมิงผีโหว เด็กขี้มูกโป่งต่างก็โกรธเคืองไม่เคยพบเจอคนที่ไร้เหตุผลเช่นนี้มาก่อน ลูกนกสามตัวเป็นสัตว์ที่คนในหมู่บ้านเลี้ยงดูจนเติบโต แต่เขากลับจะยิงพวกมันแล้วช่วงชิงเอาไป ท่านจะมีเหตุผลได้หรือยัง สือต้าจ้วงกล่าวอย่างขุ่นเคือง เขายกมือไปจับหม้อสำริดหนักพันชั่งเตรียมพุ่งออกไปด้านหน้า พี่ต้าจ้วงท่านถอยไปก่อน เจ้าตัวเล็กกล่าวเพราะเขารู้ดีว่านอกจากเขาแล้วไม่มีใครเป็นคู่ปรับของเจียวเผิงได้ หากยังไม่ถอยไปอย่าหาว่าลูกศรของข้าไม่ปราณี เจียวเผิงเอ่ยอย่างเยือกเย็นอารมณ์แบบนี้กับอายุของเขาไม่ค่อยจะสอดคล้องกัน ต้าเผิงจื่อวินพวกเจ้ากลับไปเสีย สือห้าวเอ่ยปากเพื่อให้ลูกนกสามตัวถอยออกไปก่อนเกรงว่าพวกมันจะได้รับอันตราย เขาจึงยืนขวางอยู่ด้านหน้าสุด จะไปไหนไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว อสูรปักษาสามตัวนี้ล้วนเป็นสัตว์ล่าของข้า เจียวเผิงพูดเสียงเย็น จากนั้นก็ง้างคันธนูขึ้นลูกศรอีกครั้ง เล็งไปข้างหน้า ลูกศรส่องแสงเยือกเย็น กลิ่นอายความตายลอยคละคลุ้ง ฟิว เสียงลมกรีดร้อง อีกฟากหนึ่งจือซานคุนกับเหลยหมิงหยวนก็เริ่มเคลื่อนไหวกลัวว่าจะตามเจียวเผิงไม่ทัน จึงพุ่งไปยังลูกนกสามตัวในมือถือคันธนูล้ำค่าและลูกศรโลหะเตรียมการล่าสัตว์ ต้าเผิงเสี่ยวชิงและจื่อวินรู้ภาษามนุษย์เป็นอย่างดี ถึงพวกมันจะพูดไม่ได้ แต่ปัญญาของพวกมันไม่ด้อยไปกว่ามนุษย์เลย พวกมันรู้อยู่นานแล้วว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นตรงหน้าต่างก็โกรธเป็นอย่างมาก เจ้าตัวเล็กกระโดดขึ้นขวางทางสองคนไว้ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงใสซื่อว่า นี่เป็นสหายของข้าพวกท่านจะทำร้ายพวกเขาไม่ได้ ในเวลานี้ทั้งสื่อหลินหูและพวกต่างก็ตกใจและพากันพุ่งเข้ามาด้วยอารมณ์โกรธพลุ่งพล่าน เดิมทีคนพวกนี้ถือว่าเป็นอาคันตุกะ ไม่คาดคิดว่าจะกดขี่ข่มเหงกันเช่นนี้ ไม่ดีหรอกกระมัง ชายชราแห่งปราสาทเมคา สวรรค์กล่าวขึ้นอีกครั้งเพื่อห้ามปราม เด็กๆพวกนี้โกรธเคืองกันเท่านั้นเอง ให้พวกเขาได้ประลองกันสักตั้ง มาดูกันว่าผู้ใดที่เป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่ง แค่นี้ยังตัดสินกันไม่ได้หรอก มีคนแก้ต่างอย่างขอไปทีหมาย อยากได้กระดูกล้ำค่าของส่วนหนีของหมู่บ้านหินผา แต่ติดอยู่ที่ไม่มีข้ออ้างจึงหวังให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โต เจียวช้างที่มาจากทะเลสาบแห่งสวรรค์กลับเพิกเฉย ไม่มีปฏิกิริยาใดไม่เคยขัดขวาง เจียวเผิง ตระกูลขุนเขาสีม่วง และตระกูลสายฟ้าก็ไม่แสดงท่าทีใดๆเช่นกัน ต่างก็สังเกตการอย่างเงียบๆปล่อยให้เด็กในตระกูลจัดการและรอดูผลอย่างสงบ เอาล่ะ ถ้าหากเป็นเรื่องของเด็กแล้วล่ะก็ พวกเราก็เฝ้ามองดีกว่าไม่ขอเอี่ยวด้วย ชายชราแห่งปราสาทเมคา สวรรค์กล่าวพลางพอยักหน้าไม่เอ่ยวาจาให้มากความ แม้สือหลินหูและพวกจะโกรธแค้นแต่เห็นเจ้าตัวเล็กโบกมือจำต้องดับไฟโกรธให้สงบลง พวกเขารู้ดีว่าเหตุการณ์ตรงหน้านั้นเลวร้าย พวกเขาต่างก็หวาดกลัวกันมาก ชริงชริง เจียวเผิงง้างคันธนูโดยพลันลูกศรถูกยิงออกไปอย่างต่อเนื่อง ด้ามแล้วด้ามเล่า แสงเย็นเจิดจ้าแยงตาลมพัดแรงหวีดหวิวลูกศรโลหะบินไปยังลูกสามตัวอย่างมุ่งร้าย เจ้าตัวเล็กเข้าหยุดยั้งโดยไวทว่าไม่เพียงแต่เจียวเผิงที่ลงมือ หากยังมีจื่อซานคุนเหลยหมิงหยวนอีกสองคน เขาจึงต้องเพิ่มการป้องกันอย่างเข้มงวด อีกทั้งลูกศรที่เจียวเผิงยิงออกมานั้นมีมากเกินไปยากที่จะสกัดได้ทั้งหมด ตูม เพียงชั่วครู่ประกายไฟแตกกระเด็นรอบทิศลูกศรปักลงในร่างกายของลูกนกทั้งสามจนเกิดเสียงดังครั้ง ราวกับโลหะกระทบกันด้วยพละกำลังมหาศาล ต้าเผิงแผดเสียงอย่างดังกระพือปีกทั้งสองข้าง ออกแรงฟาดลูกศรโลหะ ถึงแม้จะมีเกล็ดแข็งช่วยคุ้มครอง แต่ก็ได้รับบาดเจ็บเลือดสดไหลรินเกล็ดสีเขียวหลุดลอกลงหลายแผ่น ชริงชริง ลูกนกอีกสองตัวก็ถูกปักเช่นกัน เสี่ยวชิงเปล่งเสียงโหยหวน สะเก็ดเลือดพวยพุ่ง เจียวเผิงมีพละกำลังมหาศาลถึงแม้จะมีอายุเพียง5 ขวบกว่า แต่เพียงแค่แขนคู่นั้นกวัดแกว่งก็มีแรงกว่าพันชั่ง แรงทะลวงของลูกศรโลหะช่างน่ากลัว แม้ว่าลูกนกทั้งสามจะไม่ธรรมดา อีกทั้งยังเรียนรู้อักขระกระดูกไปพร้อมกับสือห้าว แต่ถึงอย่างไรก็เพิ่งจะกำเนิดได้ประมาณ3 เดือน มันยังเยาว์วัยนัก ยากที่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์ของเคล็ดวิชาล้ำค่า และการป้องกันเกล็ดก็ยังเทียบกับอินทรีเกล็ดเขียวที่โตเต็มวัยแล้วไม่ได้ นอกจากจื่อวินแล้ว ต้าเผิงกับเสี่ยวชิงก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันแผ่นเกล็ดหลุดร่วงมีเลือดพุ่งออกมา เจ้าตัวเล็กโกรธเคืองมาก กระโจนเข้ามาใช้ร่างกายของตนเองบังอยู่ด้านหน้าของลูกนกทั้งสาม จดจ้องไปยังเจียวเผิง หลบไป เจียวเผิงกล่าวอย่างผยองแววตาเยือกเย็น เขาเล็งลูกศรโลหะไปที่สือห้าวจากนั้นง้างคันธนูอย่างเต็มที่จ่อไปที่ลูกกระเดือกของสือห้าว คนในหมู่บ้านกริ้วโกรธลูกนกทั้งสามเติบโตในหมู่บ้านหินผาเป็นสมาชิกของหมู่บ้านไปโดยปริยาย แต่กลับมีคนวิ่งมาล่าถึงในหมู่บ้านมาแย่งชิงอย่างเปิดเผยไร้ซึ่งความหวาดกลัวข่มเหงกันเกินไปหน่อยแล้ว เจ้าอย่าบีบคั้นข้าสามารถทำให้เจ้าตัวเล็กพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ เห็นได้ชัดว่าไฟโทสะของเขาลุกโหมมากเพียงใด บีบคั้นเจ้าแล้วอย่างไรล่ะ เจียวเผิงพูดจายุเย่ร่างกายถูกโจมตีตอนที่ปะทะกันเมื่อครู่ทำให้เขาไม่สบายใจเป็นอย่างมาก เขาตัดสินใจแล้วว่าจะใช้เคล็ดวิชาล้ำค่า ซิ่วแสงเย็นเยือกลอยมาเจียวเผิงคลายสายธนูออก ลูกศรโลหะพุ่งไปยังลูกกระเดือกของเจ้าตัวเล็กด้วยความรวดเร็วและน่ากลัว เกิดเสียงหวีดหวิวผ่านอากาศ ปัง ท่าทางของเจ้าตัวเล็กง่ายดายและค่อนข้างเร็ว อีกทั้งยังมั่นคงและแม่นยำ เขาจับหมับเข้าที่ลูกศรโลหะที่เปล่งแสงเยือกเย็นน่ากลัวจนเกิดเสียงดังปัง จากนั้นก็ใช้แรงสะบัดเกิดแสงเยือกเย็นเจิดจ้า ลูกศรโลหะบินย้อนไปทางเจียวเผิง ในขณะเดียวกันเขากระโดดขึ้นสูงถึง 20 กว่าเมตร จากนั้นพุ่งดิ่งตัวลงราวกับเจียวหลง แม้ตัวจะเล็กแต่กลิ่นอายความแข็งแกร่งนั้นน่าตกตะลึง เจ้าตัวเล็กเริ่มลงมือโจมตีเจียวเผิงก่อน ข้ารอเจ้าอยู่นานแล้ว เจตนารมณ์การต่อสู้ของเจียวเผิงฮึกเหิม แม้ว่าจะเคยพ่ายชนะก็เอาชัยชนะกลับมา เขาเขวี้ยงคันธนูและลูกศรทิ้งเขาเคลื่อนไหวร่างกายทรงพลังและปราดเปรียวประดุจปีศาจวานร เพียงขยับเท้าก็เคลื่อนที่พาดผ่านพื้นดินไปไกล10 กว่าเมตร จากนั้นแขนทั้งสองข้างก็ปรากฏอักขระวูบวาบสว่างขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้งร่างของเขาพร่ามัวมีแสงวิเศษเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น เจ้าเด็กบ้านป่า เจ้าอาศัยกลางป่ากลาง เขาไม่รู้ว่าฟ้าดินของโลกภายนอกกว้างขวางเพียงไหน บัดนี้ข้าจะให้เจ้าได้เชยชมอานุภาพของอักขระกระดูก เจียวเผิงพูดด้วยถ้อยคำเยือกเย็น ในยามที่แขนคู่นั้นเปล่งประกายเด่นชัดขึ้น เขาก็พุ่งเข้าไปหาเจ้าตัวเล็กอย่างไม่เกรงกลัว หมายจะปะทะเพื่อใช้พละกำลังอย่างสมบูรณ์สังหารเจ้าตัวเล็ก อักขระเปล่งแสงทำให้เขามีความว่องไวและพละกำลังอันน่าตกตะลึง เจ้าตัวเล็กไม่เอ่ยถ้อยคำวาจาใด พุ่งทะยานมาหวังเผชิญหน้ากับความไวของคู่ต่อสู้ ภายในร่างกายมีแสงสว่างแผ่ซ่านแสงศักดิ์สิทธิ์ไหลทะลัก กลั่นกรองพลังจากฟ้าดินนิ้วมือและฝ่ามือส่องสว่างขึ้นมาโดยพลัน ปัง ฝ่ามือของทั้งสองปะทะเข้าด้วยกันจนเกิดเสียงดังระงมราวกับยอดเขาถล่มทลาย เจียวเผิงร้องโอดโอยทั้งตัวลอยขึ้น ง่ามระหว่างหัวแม่มือและนิ้วชี้แตกออกชุ่มโชกไปด้วยเลือด แขนกระตุกไม่หยุด หากว่าในช่วงเวลาคับขัน แขนทั้งสองข้างของเขาไม่มีอักขระลึกลับเปล่งแสงเป็นสาย ไม่ปรากฏเจียวดุร้ายขึ้นสองตัว เลื้อยพันบนแขนของเขา กระดูกนิ้วมือของเขาคงจะหักอย่างแน่นอน ตูม เจียวเผิงลอยออกไปไกล10 กว่าเมตร แล้วหล่นลงบนพื้นดิน จากนั้นก็กลิ้งหลุนๆไปไกลอีกเกือบเมตร จึงจะหยุดและรักษาสภาพร่างกายไว้ได้ เพียงชั่วครู่ทั่วบริเวณที่เกิดเหตุเงียบสงัดอย่างสิ้นเชิง เงียบจนได้ยินเสียงเข็มหล่นบนพื้น ผู้คนตะลึงพรึงเพริดไม่คาดคิดเลย แม้แต่น้อยว่าผลจะเป็นเช่นนี้ นี่เป็นเพียงการปะทะครั้งเดียวเท่านั้น เจียวเผิงกลับถูกโจมตีจนตัวลอย พละกำลังช่างน่ากลัว ชายชราแห่งปราสาทเมคา สวรรค์เอ่ยอย่างตกใจ อย่างน้อยในช่วงอายุนี้เพียงพลังจากร่างกายของเจ้าตัวเล็กก็ล้ำกว่าอัจฉริยะเจียวเผิงอยู่มาโข สมควรถูกยกย่องว่าเป็นพรสวรรค์ที่ฟ้าประทาน เจียวเผิงดีดตัวลุกขึ้นยืนใบหน้าแดงก่ำราวกับเลือดจะไหลทะลักออกมา ครานี้เขาเสียท่าเป็นอย่างมากทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกฟาดที่ใบหน้าฉาดใหญ่ กลิ่นอาย ความมุ่งร้ายพวยพุ่ง ตูม เสียงดังหุ้มดังแว่วมาเจ้าตัวเล็กยกขา เตะหม้อสำริดหนักพันชั่งใบนั้นลอยขึ้นกลางอากาศ และพุ่งปะทะจื่อซานคุนและเหลยหมิงหยวน เพราะในขณะที่เขากำลังสู้รบปรบมืออยู่ ทั้งสองคนกลับง้างคันธนูขึ้นลูกศรแล้วยิงไปทางลูกนกทั้งสาม หมอยักษ์ลอยพาดผ่านอากาศ กลุ่มคนตะลึงงันนี่เป็นเด็กที่อายุยังไม่ถึง4 ขวบจริงหรือ เตะหม้อสำริดหนักพันชั่งขึ้นสู่อากาศได้ ไม่นึกเลยว่าจะโหดเหี้ยมปานนี้ ขัดกับลักษณะตุ๊กตากระเบื้องเคลือบในเวลาปกติของเขา เสียงดังกราวก้องหม้อสำริดลอยมาอย่างทรงพลังการโจมตีให้ถึงที่สุดเช่นนี้ช่างน่ากลัวเสียจริง อัจฉริยะในช่วงอายุนี้สามารถยกหม้อได้อย่างง่ายดายแต่การใช้มันเป็นอาวุธฟาดลงมากระแทกเช่นนี้ค่อนข้างจะทำให้คนตกตะลึงไม่มีใครกล้าต่อกรด้วย อัจฉริยะทั้งสองเร่งหลบซ่อนหวั่นว่าหากถูกโจมตีเพียงแค่ถากก็ทำให้กระดูกหักเส้นเอ็นฉีกเป็นแน่ โครม สุดท้ายคันธนูล้ำค่าของจื่อซานคุนโดนกระแทกจนหักหม้อสำริดลอยมาอย่างดุดันและรวดเร็วมาก การโจมตีมันกระทันหันเกินไปเขาเกรงว่าจะหลบซ่อนไม่ทันจึงเคลื่อนไหวร่างกายพร้อมกับนำคันธนูมาช่วยกำบังแต่คันธนูกลับหักบัดเดี๋ยวนั้นเลย พวกเจ้าสองคนมานี่เจ้าตัวเล็กจดจ้องทั้งสองคนนั้นแล้วตวาดเสียงดังลั่น จากนั้นก็มองไปที่เจียวเผิงชี้นิ้วไปหาทั้งสามคนแล้วพูดว่าพวกเจ้าทั้งสามคนเข้ามาพร้อมกันเลยฝูงชนตะลึงงันเหล่าผู้กล้าทั้งจากขุนเขาสีม่วงตระกูลสายฟ้าทะเลสาบแห่งสวรรค์ต่างก็งุนงง นั่นเป็นอัจฉริยะของตระกูลนี้พวกเขามาเยือนหมู่บ้านป่าเขา แต่กลับต้องมาร่วมมือกันสู้รบกับเด็กที่ยังดื่มนมอย่างนั้นหรือ หากว่าเจียวเผิงจื่อซานคุนและเหลยหมิงหยวนเป็นอัจฉริยะแล้วละก็ อย่างนั้นเด็กอายุไม่ถึง4 ขวบคนนี้ล่ะคืออะไร